จะมาเกิดลงมาว่ะ
2 เมตรอะ
อ๋อ
โอ้โหเป้าแม่งไม่ล็อกเลยว่ะ เอ้าโคโดกูไม่มีเหรอ เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่แถวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ดาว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  ตัวเดียว
เอา เอา เอาโอ้ย ไอ้เลยว่าแม่งหลุดตลอดเลยว่ะ โอ้ยกูจะทุกยิงก็หลุดยิงก็หลุด อะไรวะ หลุดตลอดไอ้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหกูเลยอย่างชอบเลย ไอ้เล่นอยู่หลุดเล่นหลุด ไอ้กูเจอทุกวัน ไม่บักก็หลุดสองอย่างเนี่ยชีวิตกูเนี่ยเอ้ย กูชอบเลย
พี่มีเหรียญไหม มาอย่างนั้นนะ
ไม่มีหรอวะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้จะช้าแล้วกูหลุดเฉย
เกือบตายพี่
กูอย่างชอบแม่
ลงมาเก็บของหน่อยนะกูอยู่
พี่เอารถมานะ
มี9 ลูกพี่
พี่เอาที่
โอ้กระสุนหมด โอ้พี่เอ็มตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีหนึ่งพี่เอ็มตีหนึ่ง
โอ้โหโดนลัดอีก โอ้โหแม่งสู้ M4Z ไม่ได้ว่ะแม่เอ้ย
โอ้ย พูดไปเลยเนี่ย มันอยู่ด้านล่างพี่ เดี๋ยวลง ศพอยู่ด้านล่างพี่เก็บได้ ไปเจอโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากมาสองตัว
เฮ้ยข้างบนมีคนชุบ ตู้อ่ะมันเพิ่มมาคนนึงคนอ่ะ แสดงว่ามีคนดึง
ร้อย เฮ้ย
เชลเชล สวัสดีคนดูทุกคนนะฮะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FMPTV นี่ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคนดูทุกคน ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับ